วัสดีค่ะ เราจะลงคลิปรัวๆนะคะ ลงคลิปรัวๆเลยนะคะ มาดูต้มไก่แม่ปุ้ยแม่ปุ้ยเสร็จแล้วแม่ปุ้ยเพิ่นบอกว่าผู้บ่าวมาปั่นพญานาครอแห้ง มีเมียแล้วเขาก็ว่าแอบแสบพะนะโอ้ยแม่ปุ้ยนะคะ หนูก็งงอยู่ว่าน้ำฝนมันไหลจากหลังคาลงมาครัวแม่ปุ้ยแต่หนูบ่รู้ว่ามันซึมไปไสแต่มันบกเองเด้อจ้ะไหลขึ้นก็บ่ไหลเด้อจ้ะอาจจะไหลไปหลังบ้านหนูก็บ่รู้คือกันนะจ๊ะนะคะ ต้มไก่เสร็จแล้วนะคะ ฝีมือแม่ปุ้ยนะคะ ต้มไก่เสร็จแล้วฝีมือแม่ปุ้ยจ้านะคะ เห็นไหมคะ ฝีมือแม่ปุ้ยค่ะ ต้มไก่ยั่วๆจ้าป้าแล้วเห็นแล้วกินจะเลิศด้วยเนี่ยต้มไก่แซ่บๆค่ะ ฝีมือแม่ปุ้ยนะคะ ส่งโคกหนองนานะคะ ลุงพลนะคะป้าตรอนะคะ เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บพุ่นนะเลิศเลิศเลิศพาไปเบิ่งผู้สาวกินข้าวพุ่นนะอันนี้เจียวเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเพิ่นสิเอาลงไปโคกหนองนาเด้นี่ข้าวหุงให้น้องนมปอกนมเปรี้ยวอิหยังเพิ่นบ่แม่ปุ้ยกินเยอะๆอาจจะคือบ่กินต้มไก่เจ้า
กินต้มไก่เยอะล่ะ
คือบ่ได้ซดน้ำพุ่นน่ะคือไก่ตกน้ำแต่แม่ไปหาอาบน้ำอาบในออกเด้อเฮ็ดแนวอยู่แนวกินส่วนบ่มีเวลาดูแลตัวเอง
อันไหนก็เฮ้ย
มั่นใจ
ฝากบอกแม่แน่
ว่า
เครื่องเสียงบ่เกินสองพันห้าเข้ามาหาอยู่
เลิศโอ้ยมันไม่ได้รางวัลนะมันหยัง
เออ
ผู้ใดสิมาจ้างให้ละอีหลา FC บ่มี
บอก FC ตอนนั้นดิ บอกแหม
FC เอ้ยผู้ใดสิจ้างเครื่องเสียงให้สองพันหาว่าซ่าน
อนุโมทนาบุญเด้
เออ
อ๋อคันคันหนึ่งเขาก็สิมาอยู่ดอกที่เหลือก็ให้อีเล็กเซิงใส่เหนียว
นั่นดิช่องใหญ่นั่นดิ ขอช่องใหญ่ตัวเนาะ
คอนั่นคอนี่พระบิดาอุ้ยแหละ
เก้าขบวนสิมาเต้นใส่เครื่องอบตแต่เมียบแต่เมียบเดี๋ยวนี้ฟู่ขบวนสุดท้ายหมู่เป็นหมู่เจ็ดกับหมู่เก้าก็บ่ได้ยินแหละอยู่ด่าน
พระเจ้า
อันสิอันนั้นอันนั้นสิแต่งไปหยัง อันพี่ดินหินหลบเปียกโป่งเหล็กไฟติ <laughs> หยัง
อีปิว FC ถามหามึง
เปิดเนาะ
พี่โป่งหินเหล็กไฟไม่มาเหรอครับ
เอฟ อืม
วันอาทิตย์ค่ะได้เจอนางแน่อะ
แต่วันอาทิตย์อะไรวันเสาร์ตอนเย็นจ้ะ
นางสิแต่งเป็นหยังอะ
หืม
อืม
เป็นพี่โป่ง
อ้าวมันสิฮอดแล้วตอนมื้อที่เก้าแล้ว
บอก
อีสามมื้อ
นมสดปักปิ้งฉันแน่
นมสดปังปิ้งก็มาบอกแม่ปุ้ยตั่ว เธอก็มาขายมื้ออื่นมื้อฮื้อตั่ว FC แม่ปุ้ยหลายกะด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกแม่ปุ้ย FC แม่ปุ้ยหลายๆอา
พอได้หาได้ซิปพอได้ขายเบิดแต่เช้าแน่
อืม
ปกติมันก็เบิดอยู่ดอกว่าแต่ว่าอยากเบิดเร็ว
อืม
ถ้าเสียใส่จานสัญญาณมันบ่หลายสิลงไปให้ผู้บ่าว ก็เลยให้อีหลากินซ้ำนี่
เอามาอย่าง
ผู้ชายเห็นเขา
ให้เด็กกินโลด
แบบ
หืมเอามาเอามาอย่าง
เฮ้ยบ่กินน้ำใหม่บ่
รอให้มันกิน
น้ำใหม่หวานซิมเบิ่งกับแจ่วอันนั้นนะเธอสิติดใจสามมื้อให้ซิม
น่ากินอันเดียวก็ได้ อะ
มันสุกแล้วบ่
ลองเบิ่ง
อืมอร่อย
อ้าวเป็นอะไรให้กัน กินกับอันนี้นะอื้อ
ใช่ครับ
เล็กกับเล็กเด้อ
อืม อร่อยแม่
ขาเป็นอย่างเนี่ย
อืม
เขากัดนะ
เห็นมันย่างกับเผ็ด
ไปกัดอีก
โอเค โอเค โอเค
อร่อยค่ะ FC ต้มไก่ค่ะ
หนึ่งผากน้ำ
นุ่มผัก ออเดอร์ของ FC นะคะ
ต้มไก่ต้มไก่บ่
ต้มไก่ต้มไก่
กูมายังกูมาเจียว
กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากหน่อย
นี่คนมากมองเลยอะ
ไอ้ลูกเงาเงาเอ๊ะ มันคืออะไรเบอร์
อืม
อืม
อยากเว้าอยู่แต่มันติดบ่เว้าดอก มีคนโทรมาถาม
หืม
เขาทำเนี่ย
มีคนโทรมาถาม
ทำเนี่ย
บ่น่าเกลียดเนาะ
จังเบ้า
น่าเกลียดนั่นจังเว้าก็บ่ใช่ไม่ใช่แม่เอาเด้อแม่
เออ แค่พุทรา
มันเงาเท่าใดว่าซั่น
ดี
สร้างกวงแท้
เรื่อง
ปลาสิริโชคดิ เติมเงินให้ร้อยหนึ่งบ่
อันนี้คือของน้องไม่น้องนมเปรี้ยวนะคะของน้องนมเปรี้ยวนะคะใครซูนไม่ได้นะคะ
หนูจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาหนูกินอะไรหนูหมักสดน้ำหนูบ่กินตอน
อ้าวเบิร์ดเลยตัวเนี่ย
หืม
ลูกชิ้น
ใครกัดมา
แห้งภายในพริบตา
อืม
ไม่มีน้ำเหลว
มันลงดินไงแม่
มันก็
ฝากความคิดพ่อ
ไหลออก
ฝากความคิดพ่อหาผู้บ่าวสร้างปั่นพญานาคให้เด้อกับกับอันเมียเขา
เนี่ย
ฝากความคอนหาสร้างปั่นพญานาคนะเด้อ
จ้า
ไม่อย่างนี่มาหอนยังกับเว้นเล็กมาหมาหอนเลย
แต่คนในบูบีเนาะ
ไม่เอาไปไว้หนูหนูล้างเอง
ใช่เหรอ
ไม่หยังไม่หยังไม่ปฏิเสธบ่เห็นไหมคะ น้ำก็ลดแล้วนะคะ ฝนดีที่อำเภอคำตากานี่
มานอน
เออมันก็อยู่ใกล้ๆคำตากาเนี่ยอะน้องหญิงเล็กน้ำถ้าหมดแล้วเราก็ซื้อน้ำแม่ปุ้ยต่อ
หมดแล้วเหรอ
ยัง
อืม
เราไปยังเล็ก FC ถาม
หืมอร่อยค่ะ
มันคืนนี้กี่ไม้
มาเดี่ยว ไม่ได้
Everything ใช่ไหม Everything Jingle Bell
ไม่ได้ น้องเขาไม่ได้นวดเฉยๆ
ทำทำทำยังไง อธิบายหน่อย
อืม
ตำแจ่วอืมสาวสวยสองพันปี เราจะไปถามแม่ปุ้ย แม่ปุ้ยได้อะไรบ้าง คืออะไรคะแม่ปุ้ย
อันนี้ของน้อง
น้องนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวคือใครคะ
ของนมเปรี้ยวนม ไม่บอกว่าคือใครหนึ่งทั้งหมดเลย
นมเปรี้ยวเป็นแมวหรือหมาคะ
เป็นหมาค่ะ
อ๋อ หมาชื่อนมเปรี้ยวป๊า
จ้า
เห็นน้องกินเห็นนมเปรี้ยว
เฮ็ดอืมให้มันพิเศษเลยนี่เนี่ย
อืม FC ใจดีแรงเนาะ
พูด
เออ นั่นล่ะ เรารักเนาะแม่น
สั่งมา
แล้วก็มีต้มไก่นะคะ
แล้วก็มีต้มไก่อีกหม้อถุงหนึ่ง
เลิศค่ะ ฝากหน่อยค่ะ ฝาก ฝากเรื่องบุญของเราด้วยไง ที่กำ กำแพงแก้วโบสถ์นะ
อ๋อ ผู้ใดใจดีใจกว้างก็ซอยในเด้อจ้าเฮ็ดกำแพงบ่แม่นเฮ็ดอันเออเฮ็ดกำแพงล้อมโบสถ์กำแพงแก้วค่ะ
กำแพงล้อมโบสถ์กำแพงแก้ว กำแพงแก้วล้อมโบสถ์นะคะ
ได้ตลอดค่ะ
อืมขอโทษเอี้ยมนะคะแล้วตอนนี้ก็
ได้เท่าไหร่ก็
FC ก็จะทำเยอะแยะนะคะ แต่หนูยังไม่ได้ไปหาพ่อผู้ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวแต่งตัวสวยๆก่อนค่ะ
เออ
ใส่ชุดจิตรลดาก่อนนะคะ นะคะ นั่นนู่นนี่ก่อนนะคะ ไปดูค่ะ ดูแม่ปุ้ยนะคะอาต้มไก่กับต้มในตาเพนจั่งซี้ติ
เอาเพิ่นว่าให้ตักต่างหาก
อ๋อ
สำหรับให้พ่อนมเปรี้ยว ตักให้ต่างหากเด้อว่าซั่นบางคนเขาก็
โอ้ ให้พ่อนมเปรี้ยว
จ้ะบางคนเขาก็ไม่เว้น
เข้าใจอยู่
อืม
<laughs> ปากคอเลาะไหลจะเว้านั่นแจ๊ะๆแต่ก็เว้ารู้เรื่องเว้าบ่ออกเสียงเราก็รู้เรื่องคือกัน เอิ้นเฮ็ดดีให้
เฮ็ดดีอีหลีเฮ็ดดีอีหลี
คันเว้าเรื่องเงินนี่
จ่ายร้อย เออจ่ายร้อยบ่ได้เฮ็ด
บ่สนใจหยังจ่ายร้อยทำพัน
จ่ายร้อยน่ะทำสองร้อยค่ะ
เออ นะคะพู้นน่ะเฮ็ดดีเฮ็ดได้
แปลงสัว
นี่ค่ะ นี่คือเกาะติดชีวิตแม่ปุ้ยนะคะ EP ยาวๆเลยวันนี้ให้แม่ปุ้ยตลอดตลอด ชมคลิปให้ด้วยนะคะ
ชีวิตจริง ๆ ชีวิตจริง
สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ
ๆชีวิตแต่ละวัน
เขาเรียกว่าเรียลลิตี้
เรียลลิตี้ชีวิตสาว 2,000 ปี
อืม ใช่
ผู้ไลชู มาเลยูเลยู
อือหือเอาลืม
ลูกเรียกมันอิหยังก่อนเล็กยุกแม่นบ่เล็กยุกพลูชูมาเลยชูลู
มีหวาน
ภาษากูเปลี่ยนเบิด
ลู